I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็อัปเกรดเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบไซย่าของเรานั้น เกือบจะเป็นเลเวลเต็มกันแล้วนะสำหรับในวันนี้พี่ก็ได้ทำการเก็บเงินมาเพิ่มนะครับผมเพื่อจะมาอัปเกรดกันต่อ ไม่รู้เหมือนกันว่าเงินตอนนี้นี่จะพอหรือเปล่านะในการอัปเกรดเจ้าตัวนี้ให้เป็นเลเวลเต็ม แต่รับรองเลยว่าในวันนี้เจ้าลูกเจี๊ยบของเราจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาอย่างสุดๆแน่นอน เริ่มมานะครับ สู้กับเจ้าไก่เพจยานี่อือวอร์มมือกันก่อนเพื่อน เหรียญทองล้วนๆสุดยอด ตอนนี้นี่อุ้ย level up กันอีก ได้เงินเพิ่มเติม ในการจะอัปเกรดแม่ครั้งนี้ใช้ สามพันห้าร้อย ล้าน อีกทีนึงก็โอ้ยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ จะเป็นเลเวลยี่สิบได้ไหมนะวันนี้ เปลี่ยนด่านกันก่อน เออ บนกองสมบัติ ในตอนนี้ก็ได้เวลาอัปเกรดเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบเลเวลสิบแปดเลยเพื่อนโอ้โห ตอนนี้นี่ออร่าแดงเข้มข้น ค่าพลังก็ Attack เกือบจะยี่สิบกว่าล้านแล้วนะ เอช พี นี่ไปไกลมาก ส่วน Defense ก็หนาสุดๆไปเลย นี่ออร่าแดงกระฉูดเข้มข้น เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องออกเกมแป๊บหนึ่ง เอาละตอนนี้นี่ไปดูหน่อยสิ อือหือ คราวนี้นี่ใช้แบบว่า สามพันเจ็ดร้อย ล้าน เฮ้ย มีแววแบบว่า เงินพอนะเนี่ย ค่าพลังโคตรใช้ได้ โอกาสชนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สุดยอดไก่น้อยปะทะไก่ดำ โอ้โห ขนฟู มาหัวสั่นอย่างนั้นเหรอเพื่อน โดนพลังหมัดหลัวผม ว้าว จิ้มเข้าไป สุดยอด ได้เวลาการต่อสู้แบบออนไลน์ นี่ลุยเลยเพื่อน เจ้าไก่ออร่าแดงของเราไม่ธรรมดา อุ้ยปะทะเจ้าไก่กล้าม สุดยอดไก่น้อยปะทะเจ้าไก่กล้าม อุ้ยกล้ามเนื้อเบาบาง <laughs> อย่า พลังหมัดรัวๆเหมือนกัน โอ้โห จิ้วเดียวตัวซี่ สวัสดีลืมทักทายไปเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนด่านครับผม พีระมิดสู้กับเจ้านกกระจอกเทศ เพื่อเอาเงินโอ้ยแปดสิบแปดล้านโคตรไก่น้อยไซย่า ดูออร่าปะทะนกกระจอกเทศจ้า ลอกขนอกมันออกมา ที่ต่อยอย่างแรงครับผม ว้าว critical เกือบห้าสิบล้าน เฮ้ย ขี้อีก โอ้โหอีกทีเดียว เฮ้ย โคตรแรงเลือดเหลือสองหมื่น ตายซะเถอะเพื่อนชนะเห็นเห็นขอบคุณสำหรับเงินจำนวนมากนะครับอืมได้ลูกตาตั้งแปดร้อยกว่าครับผมแต่ก็ยังไม่เพียงพอในการปลดล็อกตัวใหม่ดูสิแสนหกแม่เกินฝันโอเคไว้ค่อยมาแม่อัปเกรดเจ้าตัวนี้ต่อนะสำหรับตอนนี้ลุยออนไลน์ต่อเพื่อนอุ้ยปะทะเจ้าไก่ไซตามะเลเวลตั้งสิบเจ็ดเลยนะสุดยอดไก่น้อยปะทะไก่ไซตามะหนึ่งหมัดออร่านี่โอ้โหความเข้มข้นโคตรแตกต่างอย่าว้าวตายซะเออหมัดต่อยเข้า สองพัน ยินดีด้วย level up ครับผมงั้นตอนนี้ดูสิเงินน่าจะวิพอที่จะเลเวลยี่สิบได้อยู่นะเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบไซย่าอัปเกรดเลเวลสิบเก้าครับผมว้าว ดูสิดีกลายเป็นหืม Attack ยี่สิบกว่าล้าน เอช พี ก็เพิ่มขึ้นมาหลายแสน Defense สิบเก้าล้านละเพื่อนนี่ลูกเจี๊ยบออร่าดำโอกาสชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อู้โหดลูกเจี๊ยบไซย่าออร่าดำ ดูแบบว่าชั่วร้ายสุดๆอย่าหุยออร่าดำนี่โคตรเท่ครับผมโอเคสู้ออนไลน์กันต่อครับผมอุ้ยเจอกับเจ้า ไก่กล้าม ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดยอดไก่น้อยปะทะไก่กล้าม ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออร่าดำเออน่าจะเป็นการต่อสู้ที่สุดมันแน่นอนมาลุยเลยเพื่อนอย่า วิ่ดีดนิ้วไม่ช่วย โจมตีเข้า สองพัน เหมือนกันเหมือนเจ้าไก่ไซตามะ พลังกล้ามอะไรก็ไม่สู้เจ้าไก่ไซย่าของเราเลยนะนกกระจอกเทศกันหน่อยสิแม่หาเงินเพิ่มครับผมสุดยอดไก่น้อยปะทะเจ้านกกระจอกเทศอวกาศไป อย่าโอ้โหไม่ขี้แม่ไม่ขี้ทีนี้โคตรเบา จะ ไม่ขี้อีก เฮ้ยเดี๋ยวก็แพ้หรอกเพื่อนโจมตีเข้าไปไม่ขี้อีกแล้วเพื่อนเฮ้ยดีๆหน่อยไม่ขี้ทุกรอบแบบนี้จะรอดไหมเนี่ย critical เฮ้ยโอ้โห ตายครับผมจะว่าไปเราลืมออกจากเกมแล้วก็ เข้ามาใหม่เลยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาละเพื่อนแม่เมื่อกี้นี้ลืมออกเกม ค่าพลังก็เลยไม่เพิ่มนี่ไงมีหน้าล่ะ critical หายครับผมเอาใหม่แล้วกันลุยเจ้านกกระจอกเทศอีกครั้งสุดยอดไก่น้อยปะทะนกกระจอกเทศก็ว่าทำไมไม่คริลุยอ่ะเออ critical นี่แรงๆเพื่อนห้าละโอ้โหห้าสิบล้านเฮ้ยแกตายแน่โอ้โหไม่น่ารอดไม่น่าจะเหลือ อืมขี้อีกรอบนี่ยังไงก็ตายเพื่อนอู้ ลุยไป อย่าเรียบร้อยตายซะได้เงินมาอีกเพียบอุ้ยแต่ว่าการจะอัปเกรดคราวนี้ต้องการอีกประมาณเก้าร้อยล้านนะผมสู้นกกระจอกเทศอีกหลายครั้งเลยนะสำหรับตอนนี้อืมเดี๋ยวเราก็สู้ออนไลน์ละกันเจอเจ้าโอ้ยไก่ขาวเลเวลยี่สิบสุดยอดไก่น้อยออร่าดำปะทะไก่ขาวหูยออร่านี่ ตัดกันเหลือเกินแต่สายพันธุ์นี่ ต้องให้พูดว่าคนละเรื่องว้า เท้า จะมาสู้หมัดไซย่าเรียบร้อยไปสิเดี๋ยวสู้นกกระจอกเทศเก็บตังค์แป๊บหนึ่งแล้วก็จะมาอัปเกรดร่างสุดท้ายให้ดูรอแป๊บนะทุกคนสำหรับตอนนี้นี่เราก็เก็บตังค์ได้ สี่พัน กว่าล้านนะครับผมสามารถอัปเกรดเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบเป็นร่างสุดท้ายกันได้แล้วนะเดี๋ยวก่อนอื่นขอเปลี่ยนด่านกันก่อนได้เวลาการเปลี่ยนร่างเจ้าลูกเจี๊ยบไซย่าร่างสุดท้ายครับผมจัดไป ว้าวเลเวลยี่สิบ ดูค่าพลังสิเพื่อนนี่ออร่าโคตรเข้มข้นเป็นลูกเจี๊ยบไซย่าอย่างแท้จริง นี่ค่าพลังสุดท้ายนี่เลยเพื่อนสุดยอดไก่น้อยออร่าเต็มครับผมจะว่าไปเราสามารถปลดล็อกเจ้าตัวนี้ได้หรือยังเฮ้ยโอ้ยยังไม่ได้ครับผมแม่อุตส่าห์แบบว่าอัปเกรดเจ้าตัวนี้เป็นร่างเต็มแล้วนะเตรียมพร้อมมาไว้ก่อนลุยเลยเพื่อนโอกาสชนะคราวนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สุดยอดไก่น้อยร่างสุดท้ายปะทะเจ้าไก่ดำตายซะเถอะอย่าด้วยพลังออร่า ถ้าไปสู้ออนไลน์นี่เจ้าตัวนี้น่าจะเก่งกาจที่สุดในโลกอุ้ยเจอเฮ้ยไก่ซอมบี้เลเวลหนึ่งสุดยอดไก่น้อยปะทะไก่ซอมบี้อุ้ยตัวแรกที่ ออนไลน์ในเลเวลยี่สิบเป็นเจ้าตัวนี้เหรอ hello สวัสดีมา กำจัดอย่างง่ายดายครับผมเป็นผุยผง แม่อะไรของแกวะเนี่ยเปลี่ยนด่านกันหน่อย นี่ป่าลึกลับโบราณเฮ้ยเจอไก่ไซตามะเลเวลหนึ่งอะไรวะเนี่ยทำไมเจอแต่เลเวลหนึ่งทั้งนั้นลุยมาเลยเพื่อนอย่าออร่าไม่มีสักนิดจะมาสู้ อืมเรียบร้อยตายซะเดี๋ยวก็คงต้องเก็บตังค์เพื่ออัปเกรดเจ้าไก่ตัวอื่นกันบ้างแล้วใช่ไหมอย่างเช่นเจ้าไก่ตัวนี้ใครที่อยากจะดูตัวนี้ต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะทุกคนเปลี่ยนด่านสินี่ดินแดนสาบสูญเจอไก่หูยไก่แดงเลเวลยี่สิบแม่อุตส่าห์อัพเลเวลยี่สิบมานี่ขอเจอตัวเก่งๆหน่อยสิสุดยอดไก่น้อยปะทะไก่แดงเลเวลเต็มครับผมเอาโหดๆมาให้ปะทะหน่อยสิเอ้า ออกเกม แม่ต้องหาคนใหม่แป๊บหนึ่งเจอไก่ซามูไรเลเวลยี่สิบโคตรไก่ไซย่าปะทะไก่ซามูไรใครจะเป็นฝ่ายชนะลุยเลยเพื่อนอย่า หมัดเดียวโอ้ยปลิดชีพอือหื มเจอเจ้าไก่ภูเขาไฟเลเวลยี่สิบโคตรไก่ไซย่าปะทะไก่ภูเขาไฟที่อึดที่สุดฮัลโหลสวัสดีเพื่อนทักทายกันหน่อยสิอุ้ยเลือดน้อยเหลือเกินลุยอย่า defense หนาก็ไม่ช่วย อือหือเรามีเจาะเกราะ <laughs> level up กระฉูดอุ้ยเจอเจ้าลูกเจี๊ยบธรรมดาเลเวลยี่สิบโคตรไก่ไซย่าออร่าเต็มปะทะสุดยอดไก่น้อยออร่าเต็มเหมือนกัน hello เพื่อนอืมกูดไฟเฮ้ยทักทายกันใหญ่เดี๋ยวอีกหน่อยนายก็จะเติบโตมาเป็นฉันอย่าพลังหมัดเฮ้ยอุ้ยต่อยแรงเหมือนกันน่านับถือ ว้าว กูดไฟ สุดยอดไก่ลูกเจี๊ยบนี่แข็งแกร่งจริงๆเลยนะโอเคนะครับผมเราก็ต้องขอจากกันไปกับเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบไซย่าที่แข็งแกร่งสุดๆตัวนี้สำหรับในคราวหน้านะครับผมเราก็อาจจะมาอัปเกรดเจ้าตัวนี้กันต่อแม่เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปอัพอะไรกันแล้ว <laughs> ไซตามะนี่ก็ใช้เงินเยอะอัพไม่คุ้มใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยไว้จะมาต่อให้ดูกันแม่เล่นๆรออัปเดตไปก่อนนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ